อืมแมวเด็ก อันนี้เด็กน้อยกว่า อันนั้นเด็กลงมา โอ้ย เด็กน้อยชอบนอนในกระบะ อืม นอนได้อยู่ตัวเดียวเลย อืม กินก็เก่ง อารมณ์ก็ดี โอ้ย อืม โอ้ย จะมาหาเหรอลูกฮะ เด็กน้อย อืม โอ้ย บิดขี้เกียจ อืม บิดขี้เกียจ อืม ไม่ขยันเลยนะ เนาะ โอ้ย กินมั่งดิ เอามากินเลย อืม อืม เดี๋ยวต้องเช็ดตาให้อีกรอบหนึ่งแล้วลูกเนาะ อืม อืม กินได้ อืม กินเลย